เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ค่ายธนรัชต์จัดพิธีวันสถาปนาศูนย์การทหารราบครบรอบปีที่ 117 ค่ะ วันที่ 9 มิถุนายน 2566 ที่ห้องประชุมศูนย์การทหารราบค่ายธนรัชต์ อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลเอกเจริญชัยหินเทา รองผู้บัญชาการศูนย์การทหารบก เป็นประธานในพิธีวันสถาปนาศูนย์การทหารราบ ครบรอบปีที่ 117 เพื่อเชิดชูเกียรติประวัติของหน่วยงานศูนย์การทหารราบ มีพลตรีอาวุธพุทธอำนวยผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายปรีดาสุขใจในอำเภอปรานบุรี รองผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบ รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบ เสนาธิการศูนย์การทหารราบ รองเสนาธิการศูนย์การทหารราบ หัวหน้ากองฝ่ายอำนวยการศูนย์การทหารราบ สมาคมแม่บ้านทหารบกศูนย์การทหารราบ และหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธี หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์พลเอกเจริญชัยหินเทา รองผู้บัญชาการทหารบก เดินทางไปห้องรับรองกองบัญชาการศูนย์การทหารราบ เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปจากผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 ศูนย์การทหารราบ พร้อมชมวิดีทัศน์ผลการปฏิบัติงานของศูนย์การทหารราบ และลงนามในสมุดตรวจเยี่ยมหน่วยณห้องรับรอง กองบัญชาการศูนย์การทหารราบ พร้อมมอบรางวัลและให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นของศูนย์การทหารราบก่อนเดินทางกลับ ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัชต์เป็นค่ายทหารที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 50,000 ไร่เศษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2449 มีนามหน่วยว่ากรมจเรทหารราบกระทรวงกลาโหมจังหวัดพระนคร และได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การทหารราบ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2497 ได้ย้ายที่ตั้งหน่วยมาอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี และเมื่อปี พ.ศ. 2509 ได้ย้ายที่ตั้งหน่วยจากค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี มาเข้าที่ตั้งใหม่ณค่ายธนรัชต์อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และปีนี้เป็นปีที่ 117 ปัจจุบันมีพลตรีอาวุธพุทธอำนวย ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบลำดับที่ 45